สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ พบกับช่อง TURUNMUTHU นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง TURUNMUTHU นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพามาชม Hyundai H1 นะครับ ตัว Elite NS นั่นเองปีพศโมเดลใหม่นะครับ ตัวนี้ราคามากับ 1,499,000 ตีสล้าน5นะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้จริงๆผมทำไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แต่ว่าคลิปนี้ดันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะทำให้ท่านบางท่านไปเปิดดูคลิปเก่าแล้วมันไม่มีเสียงนะครับ ผมจึงมาแก้ไขคลิปนี้ทำให้ทุกท่านรับชมกันใหม่นะครับเผื่อคนใดต้องการมาหาข้อมูลนะครับว่าเข้าไปดูแล้วดูไม่ได้เป็นยังไง ผมแก้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ ผมมาบอกเลยว่าตอนนี้มาสรุปสเปคก่อนว่าล้าน499ในล้าน5เนี่ยที่กลับมาขายใหม่เนี่ยทำไมถึงค่าไม่ตาย เพราะว่าความต้องการของตลาดนี้ยังมีอยู่แน่นอนเองและราคารถตู้1,500,000 บาทในประเทศไทยไม่มีครับตัวเลือก เพราะฉะนั้นเป็นช่องการตลาดที่คุณได้เห็นนะฮะก็สามารถนำเข้ามาขายต่อจากราคาของ Staria ที่ต่ำกว่าได้นั่นเองนะฮะมาดูครับออปชั่นภายนอกแน่นอนครับเราได้มากับล้ออัดลอยขอบ 16 นิ้วนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับสเกิร์ตกันชนหน้าและหลังออกแบบให้มีโครเมียมตัวนี้ บอกว่าลงตัวที่สุดโฉมเนี้ยขอบอกเลยออกแบบมาได้ดูแบบดูดีอ่ะดูดีแล้วเนาะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแต่ไม่ใช่ LED นะครับให้แสงสีเหลืองนั่นเองแบบฮาโลเจนนะฮะไฟหน้ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับซึ่งสเปคตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีกับตัว Elite ตัวเก่าเยอะแยะมากมายครับแต่ราคาก็ขึ้นมานะเพราะอะไรผมคิดว่ามันเป็นช่องการตลาดเมื่อก่อนขายแค่1,399,000เองนะนี่คือ1,400,000นั่นเองนั่นแหละฮะทอนแค่1 บาท นะครับมาต่อกันนะครับไฟส่องสว่างแบบ LED มีมาให้นะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับกระจกมองข้างปรับรับพับด้วยระบบไฟฟ้านั่นเอง กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะครับพร้อมโครเมียมป้ายทะเบียน ด้านหลังนั่นเอง ถ้าเป็นรถสีขาวจะสวยกับตัวนี้กับรถสีดำมันเด่นชัดเรื่องโครเมียมแน่นอนและสีเขามีให้เลือกหลายสีนะสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ แต่เป็นแบบหน่วงเวลานะไม่ใช่ออโต้นะเสาอากาศแบบสั้นก็ไม่พอใจก็ไปเปลี่ยนเป็น shark fin ใส่ด้านหลังก็ยังได้เลยนะครับภายในนะครับเบาะหนังก็ได้แบบเบาะหนังแต่เป็นหนังสังเคราะห์นะ เบาะแถว 2 ปรับหมุน 180 องศานะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลยฮุนไดตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เบาะเขาหันคุยกันได้นั่นเองนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้แต่เขาออกไม่ได้นะตัวนี้มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมาให้แต่ไม่มีแบบ All Speed หรือเรดาร์แต่อย่างใดเป็นอัตโนมัติแบบเทคโนโลยีรุ่นเก่านั่นเองนะฮะแต่ก็ยังดีไม่เมื่อยเท้าครับดีกว่าไม่มีมาให้เนาะ ระบบปรับอากาศนะครับแบบอัตโนมัติแต่แยกโซนด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเป็นแบบ หมุนมือ นะครับแต่ปรับแรงลมขึ้นลงที่เท้าได้นะ หน้าปัดแบบ super version ก็คือหมายความว่ามีแสงกลางวันให้มีแสงไฟกลางวันเวลาขับขี่นั่นเองนะฮะจอข้อมือเป็นแบบจอที่คอมพิวเตอร์แบบเดินทางจอเล็กๆครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ตกแต่งภายในด้วยลายไม้นะครับกล่องเก็บแว่นตาที่คอนโซลเหนือศีรษะมีมาให้นะครับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มีมาให้ด้านหน้าและด้านหลังนะฮะส่วนช่องเสียบไฟ USB มีด้านหน้าและด้านหลัง 2 ตำแหน่งเช่นกัน ระบบเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีให้ครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านขวาควบคุม Cruise Control นั่นเองที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบหน่วงเวลาและด้านหลังนะฮะเป็นแบบธรรมดานะครับไล่ฝ้าที่กระจกประตูท้ายนะครับ แผงบังแดดพร้อมกระจกและไฟสองหน้ามีมาให้กระจกไฟฟ้าเป็นอะไรที่แบบขึ้นลงอัตโนมัติด้านคนขับนะแต่คนนั่งเป็นแบบกดค้างนะ ก็เลยจะบอกว่า ก็ที่พูดมาให้ฟังสเปคต่างๆมันเป็นสเปคที่เบเบมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าราคานี้ก็อย่าเอาอะไรเนาะได้รถตู้คันใหญ่มาขับคิดอย่างนี้แล้วกันและขับดีด้วยไม่พอใจแข่งไปเปลี่ยนโช้คครับ เครื่องเสียงให้เป็นวิทยุ CD 1 แผ่นนะครับรองรับบลูทูธลำโพง 6 ลำโพงนั่นเองนะครับความปลอดภัยมีมาให้ครับระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรก ABS และถุงลมนิรภัย 2 ตำแหน่งแค่นั้นเองสัญญาณการขโมยมีมาให้สัญญาณเตือนถอยหลังมีมาให้และล็อกประตูอัตโนมัติมีมาให้นะครับแล้วก็ป้องกันการหนีบสำหรับคนขับด้วยก็มีมาให้เช่นกันนะฮะเข็มขัดนิรภัย 3 จุดนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า 2 ท่านเท่านั้นส่วนด้านหลังเป็นแบบ 2 จุดนะทุกคนซึ่งทุกคนจะต้องยอมรับตรงนี้มันนะครับเรื่องความปลอดภัยถ้าเข็มขัดไม่ใช่ 3 จุดอาจจะไม่ปลอดภัยเท่าเข็มขัดนิรภัย 3 จุดนั่นเองทีนี้เรามาดูนะครับไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ เป็นแสงแบบสีเหลืองอำพันนั่นเองไม่ใช่ LED แต่อย่างใดนะครับ ก็รูปทรงก็สวยงามในกระจังหน้ากระทรงเหมือนคล้ายสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับให้คิ้วแถบแบบโครเมียมมาให้นะครับในรุ่น Elite NS นั่นเองนะครับภายในก็เป็นที่เราเห็นกันมาหลายนานนมเนละ10 กว่าปีละแต่ก็ยังขายได้นะครับก็มีแฟนฮุนไดเยอะแยะนั่นเองที่ยังไปออกกันมานะครับสำหรับผู้ที่อยากได้รถตู้ในราคาเริ่มต้นไม่เกิน1.5 ล้านนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่ พวงมาลัยหุ้มด้วยยูริเทิร์นนะครับหนังออกนุ่มๆแต่ไม่ใช่หนังแท้นะครับพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงและระบบจอส่วนด้านขวาควบคุมระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับกดโดยสัมผัสด้วยปลายนิ้วรับสายโทรศัพท์ด้วยปลายนิ้วนั่นเองนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนคงจะว้าวสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้นะทุกคน ในเรื่องของวิทยุนะครับก็เป็นแบบ1ดินนะอย่างที่เห็นนะครับเล่นซีดีได้ไม่มีจอใครไม่ถูกใจก็เปลี่ยนเอาใหม่นะครับแอร์แบบออโต้มีมาให้นะฮะ ด้านหลังเป็นแบบอัตโนมือนะครับหมุนเอานะทุกคน ก็ โดยรวมก็แล้วแต่ชอบนะนี่ก็คือทำคลิปมาให้ชมกันว่าเผื่อใครหาข้อมูลตัวนี้อยู่ก็คือเขาฆ่าไม่ตายจริงๆครับในสุดฮุนไดก็เอามากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแต่ผมคิดว่าล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วหรือเปล่าของปีนี้เพราะว่าถ้าต่างประเทศเลิกผลิตไทยก็ไม่น่าจะได้นำเข้าเลยนะครับส่วนหน้าจอเป็นแบบไฟเวอร์ชันอันนี้ผมบอกนั่นเองครับเป็นแบบมีไฟเรืองแสงให้นะครับระบบพับเบาะเขาตรงกลางเนี่ยทำไมสตาร์เรียถึงไม่ทำแบบนี้ถูกไหมครับทุกคนเนี่ยคือเขาพับเบาะได้อย่างเงี้ยแล้วเดินหากันได้ไม่ใช้ก็ พับเก็บได้ซึ่งถ้าสตาร์เรียออกแบบได้ดีกว่านี้นะเขาฮุนไดตัวนี้ไม่ได้เกิดแต่เผอิญสตาร์เรียมันไม่มีเบาะแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้ฮุนไดตัวนี้ยังขายได้อยู่นั่นเองทุกคน ส่วนเบาะเขาเป็นเบาะหนังนะแต่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับสีครีมตัวหมอนเนี่ยเป็นแบบไม่มีปีกเหมือนตัวท็อปในรุ่นที่1.7 ล้านกว่าๆที่ฮุนไดเคยขาย H1 อยู่นะครับเบาะคู่หน้าเป็นแบบหมุนกลับไปคุยกันได้นะกับด้านหลังอย่างที่เห็นภาพนี้ครับแล้วก็แยกด้วยซ้ายขวามีที่วางแขนให้ทั้งสองข้างนะครับ แต่ข้อเสียคือ เข็มขัดนิรภัยนะครับคาดแค่2จุดเท่านั้นไม่ได้คาด3จุดนะฮะก็ไอตัวนี้ก็ต้องยอมรับกันไปส่วนเบาะหลังนะครับพับได้แต่มาพับลงไม่ได้คือพับแล้วเลื่อนเก็บเดินหน้าเพื่อเก็บสัมภาระได้นั่นเองนะฮะทุกคน เอาละครับก็พามาชมกันถึงท้ายคลิปกันแล้วล่ะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปตัวนั้นเข้าไปดูไม่ได้ละแสงมันเรียกว่าเสียงมันโดนปิดนะครับเนื่องจากติดลิขสิทธิ์นะครับก็ทำการแก้ไขแล้วให้เป็นคลิปนี้คลิปใหม่ก็มาชมนะครับก็ใครหาข้อมูลอยู่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ถ้าได้ฟังรับชมแล้วอยากไปซื้ออยากไปหากันก็ไปได้ที่ศูนย์โชว์รูมฮุนไดใกล้บ้านนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับถ้าสนใจชมคลิปอื่นก็กดเข้าไปดูนะครับข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆแล้วก็ รีวิวรถยนต์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ